สวัสดีครับ วันนี้ผมมีกล้องวงจรปิดแผงโซลาร์เซลล์ สี่จี ใส่ซิมได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น ซี แปดแปดแปด นะครับ ตัวนี้มีแผงโซลาร์เซลล์แถมให้แบบขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ อุปกรณ์แถมให้นะครับ ก็ครบกล่องเลยนะ ตั้งแต่ขาจับแผงโซลาร์เซลล์ แล้วก็มีพวก ใบเซอร์คู่มือนะครับ อืม แล้วก็มีพวกน็อต นะครับ น็อตตะปูในการติดตั้งนะครับ อืม ก็มีแถมให้ตั้งแต่สายชาร์จนะครับ เป็น Type แบบ ยู เอส บี Type C นะครับ อ่า ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะ แล้วก็จะมีที่ชาร์จแบตนะครับ ที่เรานำสายแผงโซลาร์เซลล์มาเสียบตรงนี้นะครับ ให้เราดึงยางซิลิโคนออกมาเพื่อ กดเปิดสวิตช์นะครับ อ่า หลังจากนั้นเราก็เสียบสายชาร์จแผงโซลาร์เซลล์เข้าไป สายแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาจะยาวประมาณ สามถึงสี่ เมตรนะ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดตัวกล้องแล้วก็จะมีเสาให้สองเสานะครับ ค้นหาสัญญาณได้ดีมากๆนะครับ ตัว ตัวกล้องเลนซ้ายเลนขวาน่ะจะเป็นปรับแบบหมุนซ้ายหมุนขวานะ อ่า ก็คือปรับขึ้นลงไม่ได้ เข้าได้แค่ซ้ายขวา แล้วก็มีหลอดไฟ แอล อี ดี ให้นะครับ เลนละหกดวงครับ ก็ทั้งหมดก็ ให้มาเยอะมากๆ แล้วก็มีอินฟราเรดในตัวนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงมีไมค์ในตัวนะ ก็พูดคุยโต้ตอบได้สองทาง อันนี้จะเป็นที่ใส่ซิมการ์ดนะ ขั้นตอนการใส่ซิมการ์ดอะสามารถทำตามวิดีโอได้เลย เพราะว่าผมจะเอาแผ่นทองอะ คว่ำลงไปแล้วก็ดันเข้าไป มันจะมีเสียงล็อกนะครับ ถ้าถ้าใส่ถูกอะจากนั้นไฟสีส้มมันจะขึ้น ส่วนแอปที่ใช้อะจะใช้เป็นแอป วี สามแปดศูนย์ Pro นะครับ สามารถใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android ขั้นตอนการติดตั้งกล้องนะ สามารถทำตามวิดีโอของผมได้เลยนะ อันนี้ก็จะบอกขั้นตอนรายละเอียดแบบครบเลยนะครับ กดบวกตรงขวามือกดเพิ่มอุปกรณ์ แล้วก็เลือกกล้อง สี่จี นะครับ จากนั้นให้เรากดตรงสี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อสแกนนะ สแกน คิว อาร์ Code ด้านข้างนะครับ เขาจะมีตัวเลข ตัวเลขหรือกรอกตัวเลขไปเลยก็ได้ ถ้าไม่อยากสแกนนะครับ อืม จากนั้นเราก็เช็คว่าตัวเลขมันตรงกัน แล้วก็กด confirm ทีนี้เขาจะให้เราตั้งชื่ออุปกรณ์ว่าเราจะตั้งชื่อว่าอะไร ติดหน้าบ้านหลังบ้านก็ตั้งเข้าไปนะครับ จากนั้นก็กด เปิด ดูได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็น ความคมชัดอยู่ที่ สี่ล้านนะ เลนละสี่ล้านพิกเซลนะครับ ก็มีเลนซ้ายเลนขวาแล้วก็เลนกลาง เลนตัว เลนกลางนี่ที่สามารถหมุนได้นะ ก็สามารถแบบซูมเข้าซูมออกได้ ซูมได้ถึงสิบระดับเลยนะครับ ก็ เปิดลำโพงได้นะ เปิดลำโพงเพื่อฟัง แล้วก็สามารถปรับภาพเป็น เอช ดี ได้ด้วยนะครับ ส่วนใครที่ต้องการอยากดูวิดีโอย้อนหลังอ่ะ ให้เข้ามาตรงที่เล่นวิดีโอนะครับ ถ้ามีซิมการ์ดอ่ะ มันจะมีวิดีโอให้ดูนะครับ บันทึกดูวิดีโอย้อนหลังนะครับ อ่าเนี่ยก็จะเป็นวันวันที่เท่านี้เท่านี้นะครับ เราอยากดูวันไหนก็สามารถเลือกวันที่ได้เลย แต่นี่ผมยังไม่ได้ใส่ซิมนะ อ่าเดี๋ยวผมจะมาให้ดูลูกเล่นของเขานะครับ ก็มีการตั้งค่าอื่นๆนะครับ การรีเซ็ต การปรับนู่นนี่นั่นวันที่เวลาก็อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ ลูกเล่นอื่นนะครับก็ อยู่จะอยู่ด้านหน้านะครับก็ตัวนี้ก็สามารถ สกรีนภาพได้ก็คือแคปหน้าจอได้ แล้วก็สามารถบันทึกวิดีโอได้ด้วยนะครับ เวลาแบบมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น เราก็สามารถบันทึกวิดีโอฉุกเฉินนะครับ หรือจะเอาช่วงสำคัญอะบันทึกเอาช่วงสำคัญได้ แล้วก็จะบันทึกไปทางม้วนฟิล์ม ตัวนี้ก็จะมีเสียงเตือนแบบไซเรนนะครับ เราสามารถเปิดได้ แล้วก็ตัวไฟอ่ะเขาสามารถเปิดอัตโนมัติก็ได้ หรือจะเปิดปิดเอง แบบ เราต้องการเปิดเมื่อไหร่เราก็เปิดนะครับ หรือจะตั้งค่าเป็นอัตโนมัติก็ได้นะฮะ ประมาณนี้นะฮะ จะมีแบบให้อัตโนมัตินะครับ แล้วก็ จะมีการตั้งค่าล่วงหน้านะครับ อยากให้มัน แพนทุก ครึ่งชั่วโมงอะไรประมาณนี้ เพราะว่ากล้องข้างล่างมันสามารถ หมุนได้นะ แล้วก็เราสามารถ เปิดการติดตามบุคคลนะครับ หรือติดตามการเคลื่อนย้ายนะ ถ้าเปิดไว้พวกเนี้ย เวลาใครเดินไปทางไหน ตัวกล้องมันก็จะติดตามนะ ก็คือจะหมุนตามอะเลนเลนตรงกลางมันสามารถหมุนได้อยู่แล้ว หากลูกค้าต้องการสั่งซื้อตัวกล้องวงจรปิดตัวนี้นะ สามารถกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าด้านซ้ายมือเลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะตะกร้าไว้ให้นะครับ